ด้วยกัน
ตำฝีมือน้องมีตังเองค่ะ
ตามต้มตำ ฝีมือน้องมีตังเองค่ะ
เราจะเริ่มกันแล้วนะคะ
เราจะเริ่มกันแล้วนะคะ
แม่
โอเค อันนี้คืออะไรคะ
พริก
พริกนะคะ เราจะใส่แค่2 เม็ดนะคะ เพราะมีตังกินเผ็ดไม่ได้ โอเค อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไรคะ
กระเทียม
กระเทียม
โอเค โขลกเลยค่ะ
หืม
โขลกเลยค่ะ โอเค
อยู่ในถังน้ำแข็ง
ต่อไป ต่อด้วยอันนี้คืออะไรคะ
ปู
ปูดอง ปูดองแกะใส่เลยค่ะ วางฝักก่อนแกะใส่เลยค่ะ ฉีกใส่เลย
ฉีกกันนี้นะ
ค่ะ โอเค
เขาผู้ใหญ่ชอบกินอะค่ะปูหรอก
เหรอคะ
ยายมันตายหรือยังอ่ะ
ตายแล้วค่ะลูก
เขายายไปจับแล้วเอา
โอ้อยากได้ช้อนจังเลย อยากได้ช้อนจังเลย
เจ็บ
โอเค
นะ
ต่อไป ต่อไป อันนี้คืออะไรคะ
ปลาร้า
น้ำปลาร้า เราจะใส่น้ำปลาร้าไป2
น้ำปลาร้า
ช้อนนะคะ ต่อไป พอก่อนค่ะอย่าเพิ่งโขกนะคะ ต่อไปอันนี้คืออะไรคะ น้ำอะไรคะ น้ำมะอะไร
น้ำมะขามหวาน
โอเค เราจะใส่ไป1 ช้อนนะคะ ต่อด้วย อันนี้คืออะไร
มะเขือเขือ
จะลองชิมสักลูกก่อนไหมคะ
เอาลูกสีแดงหนูชอบ
ลูกสีแดง อ้ำเสร็จแล้วเราก็จะใส่ในนี้นะคะ เราจะใส่ไปสัก4 ลูกนะคะ ต่อด้วย
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ มะเขือเทศ อันนี้มีตังกินได้ไหมคะ
กินได้
อ๋อ กินได้ ใส่ลงไปให้มีตังกิน โอเค อร่อยไหมคะ อากาศเย็นไหม
เย็น
อันนี้คือผง กินให้หมดก่อนค่ะ
น้องกินอะไรอ่ะ
น้องกินอะไรคะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ อันนี้คืออะไรคะ ผงอะไรคะ ผงอะไรเอ่ย ผงนัว
ขั่วของนัว
เราจะใส่นิดเดียวนะคะ เราจะไม่เน้นนะคะ ต่อไปนี่อันนี้คือ อะไรคะ น้ำอะไรคะ น้ำตาลอะไรคะ
น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ต่อไปอาโคกค่ะ โขกไปเรื่อยๆนะคะ โอเค โอ้โห โอ้โห
พอแล้วค่ะ
ต่อไปเราจะใส่อะไรคะ อันนี้เราจะใส่อะไรคะ ใส่อะไรคะเส้น
ใส่เส้นมะละกอ
โอเค เอามือคนด้วยเอาช้อนคนข้างล่างด้วยค่ะ
วันนี้เรามาตำกันที่ไหนคะ
ตำที่ไหนคะ
ที่แก่งบางระจัน
ตำที่แก่งบางระจัน
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่
ที่แก่งบางระจัน
อำเภอ
อำเภอเขาค้อ
โอ้เหรอคะ
ตำบลอะไรคะ
ตำบลมั่ง
ตำบลโอ้พูดใหม่นะคะ
ตำบลบ้านหนองแม่นา
อ๋ออำเภอเขาค้อ
โอ้โห
อำเภอเขาค้อ
เอาโห
เอาช้อนไป
ช้อนไป
ไม่ชิมก่อนเหรอคะ
ชิมไหมคะ
ไม่
อร่อยหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
พอได้ที่แล้วค่ะ
ได้ที่แล้วค่ะ ถ้างั้นน้องมีตังไปเล่นแล้วนะคะ
ตักก่อน ตักขึ้นมาชิมแล้วก็
มีตังตักขึ้นมาชิมก่อนค่ะ
มีตังตักขึ้นมาชิมก่อนค่ะ
ไม่ไปเล่นก่อน
เอาเร็วเดี๋ยวจะได้เสร็จ
จะเสร็จแล้วค่ะลูก
เราขอไปล้างเท้าก่อน
เดี๋ยวจะเสร็จแล้วชิมก่อนหนูชิมก่อน
เดี๋ยวก่อน ชิมก่อนชิมเสร็จแล้วตักใส่จานแล้วก็ไปได้เลยค่ะ ตักเส้นมะละกอมาก่อน เส้นหนึ่งโอเค ชิมไหมคะบอกสิ เข้าไปเลย
อร่อย
โอเค
ว้าวอร่อยมาก
ชูนิ้วด้วย ว้าว
ปัดดิแม่
ว้าว ทำไงว้าวว้าวใส่พี่บีเลย
อร่อยปะ
อย่างนี้
ตัวเองตำอร่อยไหม
ว้าวอร่อย
สุดยอดเลยเหรอ
งั้นน้องมีตังขอไปเล่นกันนะคะ
โอเคค่ะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย เล่นน้ำดีกว่า